ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง
วันเกิดแพ็คจัดไป จัดไป 1970 ครับ 1970 อายุทั้งหมด 53 ขวบครับ 53 ขวบ ดูพลังแฝงหน่อย มี Early Cross อันหนึ่ง ข้างล่างไม่มีนะ พลังแฝงไม่ค่อยเยอะ มี Early Cross ครับ มี Early Cross มี Outside Foot Shot ยิงข้างเท้าด้านนอกดี มี Flair ก็ได้ลุ้นอยู่นะ ได้ลุ้นอยู่นะ feel ไลอันกิ๊ก <laughs> ทรงคล้ายๆไลอันกิ๊ก มี Early Cross มี Flair มี Outside Foot Shot ทรงไลอันกิ๊กครับผม อุ้ยคาฟู คาฟู คาฟู ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ใช่บิ๊กซีหรือโลตัสแต่เป็นคาฟูครับผม โอเค คาฟู คาฟู ไม่ใช่บิ๊กซี ไม่ใช่โลตัสแต่เป็นคาฟูครับผม โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคาฟู คาฟู แอบดูแพ็ค ยิง 88 ว่ะ คุณลิดยิง 88 นะครับ รองเท้าขาวแล้วก็พร้อมเต้นครับ เป็นคนที่พร้อมเต้นในทุกสถานการณ์ ผิวขาวแบบปกติครับ พร้อมเต้นแล้วก็ผิวขาวครับผม เรตติ้ง 91 ยิง 88 ไม่ค่อยดีอะ มิโลสลาโปเต มิโลสลาฟโปเต ดาวซันโวบอลโลกตลอดกาลครับผม มิโลสลาฟโปเต้ครับ ดาวซันโวบอลโลกตลอดกาลครับผม 200,000 ครับ ผู้ล่วงลับ สับ ทั้งฮา ทั้ง จี เรียบร้อยผู้ล่วงลับทั้ง ฮา ทั้ง จี เรียบร้อย สูตรเตี๋ยวครับผม จัดไป สูตรเตี๋ยว สุดยอดนายทวารครับสูตรเตี๋ยวครับ ได้สุดยอดนายทวารครับ ย้อมผมด้วยเป็นไงย้อมผมสีบอลด้วยครับ สูตรเตี๋ยว สูตรเตี๋ยวครับ ย้อมผมสีบอลด้วย โดอ้วนเปเล่ก็ได้โรนัลดินโญ่ เอ้ย บูตาโอเคเฮียตอนแรกคุณนึกว่าเน็ตเวท บูตาว่ะ บูตา ไอ้เฮียบูตาครับเอ้ยขอบคุณครับ <laughs> ตาบูตาโอเคสวยสวยสวย สัมปะเนี่ยบูตา โอเคตัวละ M ครับขอบคุณครับเชิญผมครับแอบดูแพ็คครับขอให้โชคดีครับเดอะดวงวันนี้แหละที่ทุกคนจะเปลี่ยนชื่อเดอะจากเดอะดวงเฮียเป็นเดอะดวงดีครับจัดไป เดอะดวงดีได้ถือกำเนิดแล้ว กูจะตะโกนทำไม รองเท้าขาวแบบ basic ครับ ผิวขาวแบบ basic ครับทุกอย่างดู basic ไปหมด ทุกอย่างดูแบบเหมือนจะไม่ใช่ตัวเก่งครับแต่อาจจะพลิกล็อกครับผม ทรงผมค่อนข้างดูแล้วแบบเป็นคนที่แบบว่า มีวิสัยทัศน์ครับ เรตติ้งเพียงแค่90เท่านั้นครับ เจียงวังโกโซล่า เดอะดวงเฮีย เชียงวังโกโซล่า เดอะ ดวงเฮีย ตัวเท่าไหร่เนี่ย โซระ เจ้าหนูโซระไอ้300,000ไอ้สัตว์ ขอบคุณครับ สูตรรูเตี๋ยว จัดไป อ่ะ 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 สูตรรูเตี๋ยว เออ สูตรรูเตี๋ยว ฮอลแลนด์ CDM แฟงไลกา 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 แฟงไล แฟงไลกา แฟง หน้าเหมือนจิมมี่เฮนดิกเลยว่ะ สูงแพ็คใช่ไหม1977 40 45 ขวบ ส่วนสูง5ฟุต11ก็45 ขวบ5ฟุต11ก็ทรงๆอยู่นะ ทรงๆอยู่ถือว่าทรงๆอยู่พอได้ลุ้นเล็กๆ Work rate High Medium น่าจะเป็นตัวรุกครับน่าจะเป็นตัวรุก ถนัดเท้าซ้ายด้วยว่ะสตอยอีขอบฝึ คิดว่าอาจจะเป็นสตอยอีขอบฝึ skill move 4ดาว weak foot 4ใครวะ อ๋อรู้แล้ว ดากวอ เอ้ยราอูลว่ะนึกว่าดากวอซูเกอร์ครับ ราอูล ลาอูลก็พอได้นะ ลาอูลราคาพอรายการเลยอ่ะ ราอูลครับ ราอูลกอนซาเลสครับ ก็พอได้นะ ก็พอได้นะก็พอได้ครับผม เอารองเท้าแปลกๆหน่อย
รองเท้าสีขาวเหมือนเดิมเลยชิบหาย ผิวขาวจั๊วะเหมือนเดิมเลยครับ อยากจะ copy paste ดู stat หน่อยดิ Shooting 89 Passing 70 โอ้โหโปกเลย โปกเลย ใครวะ ไมเคิลโอเว่น baby โก baby โก ไมเคิลโอเว่น baby โก แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วจัดไป อยากเจอคนไทยบ้าง รองเท้ามาตรฐานครับ เอ้ยแต่สีผิวได้อยู่ คือมันไม่เชิงขาวจั๊วมันออกโทนแบบ น้ำตาลเล็กๆครับไม่เชิงขาวจั๊วไม่เชิงขาวจั๊ว ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่สีผิว เหี้ยเรตติ้ง90ไอสัตว์ <laughs> เฉียวบังโก โซล่าอาบแดด เอือ โซล่าอาบแดดเอือ จัดไป เอาคาซิยาสมาเพื่อนเกปา ศูนย์หน้าเชลซีตำนานตลอดกาล อังเดเชฟเชน ไป You will never walk alone เออ alone ยิ้มด้วยเยี่ยมาเกเรเล่ยิ้ม มาเกเรเล่ครับผม มาเกเรเล่ครับร้องเพลงลิเวอร์พูลได้ตำนานเชลซีครับผม ตำนานเชลซีโคเดมาเกเรเล่ครับผม คอกองเต้ มาเก 600,000เลยนะเว้ยแพงนะครับเนี่ย ได้ตำนานเชลซีเฉยครับร้องเพลงลิเวอร์พูลเจริญล่ะ อิตาลี CF 0เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วันนี้3ตัวแล้วนะ โซล่าเนี่ย3แล้วนะไอ้เหี้ย จุบส่งจูบ ส่งจู 3ตัวแล้วนะโซล่าไอ้เหี้ย3แล้วนะครับไอสัตว์ ส่งจุ๊บแล้วแม่งส่งจุ๊บอ่ะ วันนี้ตัวเชลซีออกโคตรบ่อยเลยวะ วันนี้ตัวเชลซีออกตัวอะไรบ้างวะเชฟเชงโก้มาเกเรเล่โซล่า3ตัวใช่ไหมเชฟมาเกเรเล่โซล่า3ตัวคาฟูไม่ใช่บูตาไม่ใช่ลาอุนไม่ใช่ มีใครอีกวะไอ้เหี้ยแต่ตัวเชลซีออกเยอะอ่ะวันนี้ครับ ตัวเชลซีออกเยอะใครอยากได้ Gullit ต้องเปิดวันนี้นะเว้ย สูตรเตี๋ยว จัดไป อ่ะ สูตรเตี๋ยว โอ้ยสูตรเตี๋ยว อังกฤษ RM เดวิดเบคแฮม เดวิดเบคแฮมครับผม เดวิดเบคแฮมอาดิดาสครับอย่างน้อยๆก็ เปิดบอลแม่นครับตัวนี้เปิดบอลแม่นจริงผมบอกเลยครับแล้วก็หล่อด้วยใช่ไหมหล่อเปิดบอลแม่นครับ ตัวนี้หล่อแล้วก็วางบอลแม่นแล้วก็แฟนแมนยูนะเป็นแฟนแมนยูผมว่ายินดีด้วยว่ะ แฟนแมนยูยินดีด้วยครับหล่อแล้วก็แบบหล่ออ่ะหน้าตาหล่อหนวดเคราแล้วก็แบบเปิดบอลแม่นจริงครับ เดวิดเบคแฮมครับ เปิดบอลแม่นมากตัวนี้ ผมว่าน่าจะแม่นสุดในเกมแล้วนะตัวนี้ครับน่าเป็นไอคอนที่เปิดบอลแม่นสุดในเกมแล้วครับตัวนี้ครับ เน้นหล่อไม่เน้นเล่น
จัดไป วันเกิดและสโมสร มา อุ้ย1962ว่ะ60ขวบครับไอ้60ขวบนี่กูแตกประจำเลยเฮีย60ขวบท้วนครับ1962ครับ60ขวบท้วนว่ะ ขอดูพลังแฝงสักอันแล้วกัน อุ้ยมี speed dribbler ว่ะตัวรุกว่ะ ถ้ามี speed dribbler แสดงว่าตัวรุกครับ เอาว่ะ เอาว่ะ1962มี speed dribbler แสดงว่าตัวรุกครับผม เริ่มต้นเตะฟุตบอลที่ ไหนวะเนี่ย ฮาเลน ฮาเลมฮาเลน เฟเยนูดเหรอตัวฮอลแลนด์เหรอใครวะ60เลยเหรอฮอลแลนด์เหรอ แต่มันไม่ใช่ยูคันคัพนะยูคันคัพแม่งแก่กว่านี้ครับ PSV ใครวะ แต่มันไม่ใช่ยูคันคัพอ่ะเพราะยูคันคัพแก่กว่านี้ครับ กุลิตเหรอกุลิตก็มี speed drib ปะ มิลานเฮ้ย ซามโดเรีย มิลานอีกรอบ โอเวอร์มามันโดนเอาออกไปแล้วครับ ไคเวิร์ดเหรอ <laughs> แล้วก็กลับมาซามโดเรียไคเวิร์ดเหรอ ไม่ใช่กุลิตแล้วก็ไม่ใช่ ใครวะ ไคเวิร์ดเหรอ อ๋อกุลิตเคยอยู่ซามโดเรียเหรอ โอ้โห กุลิตเคยอยู่ซามโดเรียเหรอ เจ็ดแม่ โอ้โห เชลซีไอ้เหี้ยอย่างที่ผมบอกตอนก่อนนะเนี่ยใครอยากได้กุลิตให้เปิดวันนี้ครับ เชลซีอีกแล้วอ่ะ ก่อนมาลีก่อนมาเชลซีใช่ไหม ไอ้เหี้ย อิจฉาเลยว่ะ <laughs> ได้ตัวดีเยอะเกินอ่ะ <laughs> พี่เบกผมหลอกว่ะ <laughs> อิจฉาเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยคุยไอ้สัส <laughs> โมเมนต์ภาคก่อนตอนยังอยู่มิลานสมัยอยู่ลาซามอะไร แม่งมาเสยของจริงว่ะ ไอ้เหี้ย แม่งมาเสยของจริงว่ะ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยกุลิตพาม ไอ้ตัวละ4 ล้านครับไอสัตว์ นี่เขาเมผมช้ากว่าเยอะ <laughs> ตัวละ4 ล้านครับไอสัตว์
ขอบคุณครับ ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วย เหี้ยเว้ย ไอ้เหี้ย เปเล่กุลิตไอ้สัตว์ ไอ้ซี1965ใกล้ๆกันเมื่อกี้1962อันนี้1965ใกล้ๆกันใกล้ๆกันลุ้นใกล้ๆกันลุ้นได้อยู่ <coughs> ลุ้นได้อยู่ลุ้นได้อยู่ <coughs> 1965 50ไปปลาย ลุ้นใกล้ๆกันลุ้นใกล้ๆกัน เริ่มต้นที่มองเปรีเยครับ แล้วก็ไปนาโปลีเหรอ ฝรั่งเศสไปเตะที่นาโปลีด้วยเหรอ แล้วก็ไปหนีเมตรโอลิมเปียกอส เอ๊ะนักเตะฝรั่งเศสนะคิดว่าครับ มีไปนาโปลีไปด้วยใครวะไอ้นักเตะฝรั่งเศสไปนาโปลี อายุ50ไปปลายเหรอ ใครอะ AJ Axele FC บาร์เซโลนาด้วยเหรอ ใครวะ ได้ครับส่งมาเลยนะกิจ ใครวะ ฝรั่งเศสไปเตะบาร์ซ่าเอาเปิด ตีหรือเปล่าวะ โอลิมปิกมาร์เซย อินเตอร์บ้องเหรอเลอลองบ้องเหรอ เลอลองบ้องว่ะ ไอ้เหี้ยสโมสรมึงไปทั่วเลยครับเลอลองบ้องไปทั่วเลยแมนยูอินเตอร์ เลอลองบ้อง ถามว่าดีไหมตอนนี้ไม่ค่อยดี <laughs> ช้าไปหน่อยวะ ช้าไปหน่อยครับเลอลองบองช้าไปหน่อยอะ stat อื่นโอเคอยู่นะแต่ผมว่ามันช้าไปหน่อยครับ เลอลองบองครับ ปึงภาษา จัดไป คี สูตรขี้ จากกุลิตเป็นเบอร์แคม สูตรขี้ สูตรขี้จากกุลิตเป็นเบอร์แคม CF ฮอลแลนด์แม่งมีทั้งเบิร์กแคมกุลิตโยนครับเลยนะเว้ยคือมีตัวดี2ตัว เฮีย เป็นเบิร์กแคมครับ สูตรขี้ครับ เรียบร้อยครับสูตรขี้ ถือว่าใส่เบิร์แคมป์ฉลองแชมป์ให้ลิเวอร์พูลแล้วกัน เห็นใส่เสื้อลิเวอร์พูล เซต <laughs> สูตรขี้ พี่ว่าเราอาจจะต้องล้มเลิกสูตรขี้ว่ะ ถ้าไปเปลี่ยนสูตรอื่นอาจจะได้ตัวดีก็ได้แล้วเนาะ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม